จังหวัดลำปาง หนึ่งในจังหวัดที่ตัวผมมักจะเดินทางผ่านบ่อยๆ แต่ครั้งนี้ผมอยากจะลองแวะมาทำความรู้จักและชมความสวยงามของจังหวัดนี้ดูสักครั้ง จึงอยากชวนเพื่อนๆทุกคนมาทำความรู้จักกับจังหวัดนี้ไปพร้อมกับผมนะครับ
I've got nothing left, and the moon's ain't dead.
สวัสดีครับทุกคนและตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับ ก็เดี๋ยวทริปนี้จะพาทุกคนเที่ยวจังหวัดลำปางนะ แต่ตอนนี้ในหัวผมไม่มีแผนเลยว่าจะไปที่ไหนบ้าง ไม่รู้เลยจริงๆ โอเค ก็เดี๋ยวจะเที่ยวมันไปมั่วๆนะ ตามสไตล์ของเรา โอเค ก็อันดับแรกเดี๋ยวผมจะไปหาเช่ามอเตอร์ไซค์ก่อนนะ ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงเย็นแล้ว ก็คงต้องหาที่นอนก่อนอันดับแรกอะ เดี๋ยวว่าจะไปหาที่กางเต็นท์นะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ที่ไหน และสำหรับทริปนี้นะทุกคนก็เป็นการเดินทางคนเดียวครั้งแรกสำหรับตัวผมเลยนะ ก็แอบประมาอยู่เล็กน้อย แต่ก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆขอโทษนะครับนะครับ แถวนี้มีที่ไหนร้านเช่ามอไซค์ใกล้ๆไหมครับ
Still remember, cannot forget the flower in your hair.
นี่ทุกคน ผมไม่อยากจะโชว์ความโง่เลย เมื่อกี้ผมเดินหารถไปประมาณสองกิโล แต่พอไปถึงนู่นถามเขาแถวนี้มีร้าน มีร้านไหนเช่ามอไซค์บ้าง สุดท้ายก็ต้องจ้างสองแถวมาส่ง สุดท้ายกลับมาส่งที่เดิมตรงที่เราเริ่มต้น เสียค่ารถไปสี่สิบบาท เปิดมาก็เอาก่อนเลยเช่ามอไซค์หน่อยครับ เหลือคันเดียวด้วย อ๋อ นี่คนมาเที่ยวเยอะแล้วครับ แล้ววันละเท่าไหร่ครับเนี่ย
มอไซค์วันละสามร้อยทำประกันหนึ่งพัน ได้กี่วันนะคะ
วันเดียวครับ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวที่แรกผมว่าจะไปที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะ ก็เดี๋ยวจะลองไปสอบถามด้วยว่ากางเต็นท์ได้เปล่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวระหว่างทางไม่รู้นะว่าจะมีอะไรให้แวะเที่ยวเปล่า ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกัน ไปครับ รีบเดินทางดีกว่า เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน ครับ สวัสดีครับ
ไปที่ไหนนะครับ
จะขอสอบถามครับ ตอนนี้กางเต็นท์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับ
แต่มันมีอยู่ว่าผมไม่แน่ใจว่าตอนกลางคืนนะฝนมันจะลงมาเวลาไหน ถ้าหากจะกางให้รบกวนกางเต็นท์ที่มันใกล้ๆกับศาลาหรือว่าอาคารพัก
อ๋อครับ
หรือว่าบริเวณที่ว่าเราสามารถหลบฝนอะไรได้เนาะ
ครับ โอเคครับทุกคนได้ที่นอนแล้วคืนนี้ เรามากางเต็นท์กัน แต่ไม่รู้นะว่าฝนจะตกหรือเปล่า โอ้ยกินไอธรรมชาติ โอเคครับทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้ผมก็ต้องขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราออกไปหาเที่ยวกัน ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน สวัสดียามเช้านะทุกคน เมื่อคืนก็อากาศเย็นกำลังดีเลย นอนหลับสบายมาก ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทางอุทยานแจ้ซ้อนด้วยนะทุกคน ที่มอบสถานที่กางเต็นท์ให้เราแบบฟรีๆเลย โอเคครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บเต็นท์แล้วก็ออกเดินทางกันต่อละ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่ง แล้วก็ออกเดินทางเลยดีฟ่า ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อครับว่าผมจะไปที่ไหนต่อ โอเคครับ ไป
Are we only half alive? Embers drifting in the night, looking, wandering all the time. We seek a kingdom. This is not my home.
ครับทุกคน ซึ่งในอุทยานนะครับ ก็จะมีลานน้ำพุร้อนครับ โอ้โห ตอนเช้า โคตรสวยเลยครับทุกคน ไป เดี๋ยวผมพาไปดู
Reconcile the dead and the gone. Let the kingdom come. Long have we been on the road, but we don't face these hills alone.
และซึ่งใกล้ๆกันนะทุกคนก็จะมีน้ำตกแจ้ซ้อนนะ ซึ่งสองสถานีสองสถานที่นี้ก็อยู่ในอุทยานนะ
This is not my home. This skin and bone.
ออกเดินทางไปหาที่เที่ยวกันต่อครับทุกคน ไปครับ ลุย ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มาแวะเที่ยวที่วัดเฉลิมพระเกียรตินะ ก็เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปบนยอดภูเขานะ เริ่มจะหอบแล้วทุกคน โอ้โห ดูบันได ยังชันนะทุกคน ดีนะเตรียมน้ำมาด้วย หลายครั้งในขณะที่ผมทำในสิ่งที่มันเหมือนจะขัดแย้งกับตัวผม ผมก็มักจะมีคำถามขึ้นมาว่าผมมาทำสิ่งนี้เพื่ออะไร และมันมักจะทำให้ตัวผมยิ่งอยากรู้ และตอบคำถามนี้ให้ได้ หรือบางทีนี่อาจจะเกิดจากความดื้อรั้นของตัวผม ที่ยิ่งร่างกายบอกมาว่ามันไม่ควร แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันดูน่าสนใจและอยากจะทำมัน เพื่อต้องการจะเอาชนะมันแค่นั้นเองสำหรับผมนะทุกคน บรรยากาศเมื่อกี้ มันคือสุดยอดรางวัลเลยนะ ที่ผมยอมเดินเหนื่อยขึ้นไป รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะ ออกเดินทางกันต่อครับทุกคน ไปครับ ลุย
Sweet laugh, big heart, a smile that could light up the dark. Strong face.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มาที่สถานีรถไฟลำปางนะ เพื่อมาซื้อตั๋วขากลับกรุงเทพเย็นนี้ก่อน เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ กลัวเดี๋ยวถ้ามาตอนเย็นเลย เดี๋ยวตั๋วจะหมดซะก่อน จะซื้อตั๋วกลับกรุงเทพอะครับ
เอา
โอเคครับทุกคน ผมได้ตั๋วกลับตอนหนึ่งทุ่ม และตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง ก็ยังเหลือเวลาเที่ยวอีกหลายชั่วโมงเนาะ แต่จะไปไหนดีล่ะ ก็เดี๋ยวหาเที่ยวในตัวเมืองแล้วกัน เพราะถ้าออกไปไหนไกลเดี๋ยวกลัวจะกลับมาไม่ทัน โอเคครับ ไปเดินทางกันต่อ
Are my life. We moved west towards the city. Grew up fast and got a little gritty. We found love, worked hard, bought a house with a big backyard. When I met you, something changed in me. I'm better with you than I'll ever be. 'Cause when you walk into a room, life gets a little sweeter. When I look at you, I see a little clearer. Through the years and every change, we'll put up a fight. 'Cause you're my love, my everything. You are my life.
ครับทุกคนก็เดี๋ยวต่อจากนี้ผมต้องเอามอเตอร์ไซค์ไปคืนละ เพราะว่าครบเวลาแล้ว นี่ก็จะสี่โมงเย็นละ จะหมดเวลาแล้ว โอ้ย ร้อนครับทุกคน ลำปางร้อนมาก หมดแรงมากครับตอนนี้ เอาจริงอยากจะนอนตรงนี้เลยเนี่ย เพลียแดด โอ้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็คือรถเป็นที่เรียบร้อย ต่อจากนี้เราก็ต้องเดินครับ เพราะตอนนี้สี่โมงเย็นก็เหลือเวลาอีกสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนาะไปไหนดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะ มีถนนคนเดินกาดกองต้า ก็เดี๋ยวเราไปเดินฆ่าเวลาช่วงรอรถไฟกันดีกว่า ไปครับ ไปเอามาถึงแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ดูเหมือนว่าเราจะมาเร็วเกินไป เขายังตั้งร้านกันไม่เสร็จเลย
Maybe I was blind, too scared of the lonely. Maybe I just needed someone to hold me.
All the signs were there that this wasn't working. And after a while, I just couldn't take the hurt. It left a hole in my chest on the day that she left, but it was for the best. I was praying down on my knees, and I still can't believe you showed up out of the blue.
I'm so happy it hurt when they walked out the door. Happy they left my heart broke on the floor. Happy I don't have to fight anymore. Had to leave.